สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็นะครับ หลังจากอากาศเย็นๆครับ เราก็จะพาไปดูไร่มันสำปะหลังของเราครับพี่น้องไปดูครับ มันแล้วครับ อันนี้มีสวนปาล์มด้วยครับ สวนปาล์มก็เป็นญาติกันนั่นแหละครับ ที่นาด้วย ครับเพื่อนๆ พอถึงไร่มันเราก็มาดูเลยครับ มาดูกันเลย อันนี้เป็นมันของ พรานบ้านๆเองครับ เดี๋ยวครับ เห็นไหมเพื่อนโอ้ต้นสูงแล้วครับ ไม่ได้ดูนะปลูกไว้นานแล้วครับปลูกประมาณ4 เดือนแล้วครับ ที่ปลูกไว้ นี่อันนี้ติดห้วยครับ เห็นไหมเพื่อนๆอันนี้ก็จะประมาณ3 ไร่ครับ นี่ครับของพรานบ้านๆเองครับ เนี่ยครับปลูกมะพร้าวไว้ด้วยครับ มีต้นมะพร้าว นี่มะพร้าว เห็นไหมครับ มะพร้าวเรากำลังจะโตเลยครับ ยังไม่ได้มาทำอะไร เดี๋ยววันหลังค่อยมาตัดหญ้าออกครับนี่ หลังจากที่ไปทำงานนั่นนะครับ ไม่ได้อยู่ดูแลครับ ปลูกไว้เพิ่งปลูกครับ ปลูกได้ปีหนึ่ง 2 ปีนี้ครับ 2 ปีนี้ ปีที่ 2 ครับ เพิ่งได้ปีหนึ่ง แต่มันสำปะหลังนี่เพิ่งปลูกครับ ปลูกได้ 3-4 เดือนนี่แหละครับ เห็นไหมเพื่อนๆ สวยๆครับ กำลังโตเลยครับ นี่ครับ ไร่มันสำปะหลังผมเองครับ ฝั่งนี้ 6 ไร่ครับ ดูครับ โอ้ หญ้าก็เริ่มมีขึ้นมาแล้วครับ เพราะเราไม่ได้อยู่ดูแลครับ ไปทำแต่งานครับ ไม่ได้กลับมาดูแลสักที ดูต้นมะพร้าวครับ โอ้ ต้นมะพร้าวกำลังโตครับ แต่หญ้ารกครับ ไม่ได้ดูแลครับ เดี๋ยวค่อยมาตัดครับวันหลัง เห็นไหมเพื่อนๆ นี่มันสำปะหลังครับ อ๋อ ดูนะครับ เราเดินผ่านมาครับ มะพร้าวครับ มะพร้าวที่ปลูกไว้ตั้งนานแล้วครับ เป็นลูกสุกหมดแล้วครับนี่ หล่นนี่ นะเพื่อน ออกหน่อหมดแล้วครับนี่ นี่จะออกเป็นต้นแล้วครับ เดี๋ยวเราเก็บใส่กระสอบไปไว้ ใส่กระสอบเผื่อไว้ไปทำขนมหวานครับ อยู่ข้างไร่มันสำปะหลังเนี่ยครับ ต้นมะพร้าวมี 3-4 ต้นครับเนี่ย สี่ต้นครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไปไว้ทำขนมหวานครับ สวัสดีครับเพื่อน เนี่ย ว่าจะมาถ่ายมันสำปะหลังครับ เข้าไปไม่ได้ครับ ดูนะครับ คนกับมันสำปะหลัง มันสำปะหลังสูงกว่าอีกครับ